สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ด้วยความห่วงใยจากกองทัพบกนะคะ ที่มีต่อน้องๆทหารที่กำลังจะปลดประจำการ จึงได้ประสานความร่วมมือกับภาครัฐ และเอกชน เพื่อให้น้องๆทหารมีงานทำหลังปลดประจำการไปชมรายละเอียดของวันนี้กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะขอยกตัวอย่างการลงทะเบียนสมัครงานของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF กันค่ะ ลำดับแรกนะคะเข้าไปที่ Facebook Fanpage กรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสแกน QR Code นะคะ หรือว่าแอดไลน์ ID ไปที่ @027vkoxg ค่ะ ซึ่งจะมีข้อความอัตโนมัตินะคะ ให้น้องๆคลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพใน Google Form ให้น้องๆคลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานในตำแหน่งต่างๆ ของทหารที่จะปลดประจำการค่ะ เช่น คุณสมบัติ วุฒิการศึกษา อายุ และเลือกสถานที่ทำงานค่ะ
และเมื่อน้องๆนะครับได้เลือกงานไว้ในใจแล้ว ให้กลับเข้าสู่ข้อความอัตโนมัติในหน้า Line Official แล้วคลิกเข้าไปที่ลิงก์ลงทะเบียนเข้ารับฟังการบรรยายครับ จากนั้นก็จะพบกับแบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งในแบบฟอร์มนี้นะครับน้องๆก็จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนครับ โดยเฉพาะเครื่องหมายที่เป็นดอกจันสีแดงนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ สังกัดหรือหน่วยที่น้องรับราชการอยู่ ชื่อนามสกุล อายุ วุฒิการศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ภูมิลำเนาที่อาศัยอยู่ในปัจจุบัน และประเภทกำลังพล หรือสถานะในปัจจุบัน ก็ให้น้องๆเลือกไปที่ทหารกองประจำการครับ รวมทั้งเลือกปีที่ปลดประจำการ จากนั้นให้น้องๆ คลิกเลือกตำแหน่งงานที่สนใจตามที่เราได้เลือกไว้ในใจก่อนหน้านี้แล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มสมัคร ถือเป็นการลงทะเบียนรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วครับ
นอกเหนือจาก CPF ที่เรายกตัวอย่างมาในวันนี้แล้วนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปสมัคร และเข้าไปค้นหาตำแหน่งงานผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น เว็บไซต์ไทยมีงานทำของกระทรวงแรงงานอีกด้วยค่ะ รวมทั้งยังมีอีกหลายบริษัทชั้นนำที่เข้าร่วมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไทยรวมสินพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัด หรือไทยยูเนียน บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ AIS และสมาคมรักษาความปลอดภัยไทยค่ะ
และนี่ก็คือข้อมูลจากกองทัพบกที่เรานำมาฝากให้กับน้องชายคนเล็กของกองทัพบก เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ